ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากกว่า
เดี๋ยวบ่ต้องห่วง
ฝ่าลงทันที
เย้
ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวหนูหลบ
คนจะอยู่ใกล้ก็ลงบอกนะครับ
หาเรือต้องเตยแล้ว
เดี๋ยวคงคือ
ต้องเอาไว้
ที่จะเอาไว้
ต้องเจอท่าเรือของอันนั้นเอาไอ้
มาถึงแล้วครับ มาถึง
อันนี้เพื่อน
กำลังถือขึ้นเรือด้วยครับเด้อ
เกาะดอนโพ
แล้วพ่อจะเอาลงด้านนี้
ท่าเรือ
อันนี้เพิ่นก็มา
ดอนโพเหรอ
ต้นสะพานปลาเดี๋ยวสะท้อน
ถือได้บ่ลูก
น้องมิ้วยืนนั่นให้ยายนะ
อ๋อหล่น
มันก็ไม่ได้มีขนาด
ครับ
เหยียบไม่ตรงที่เขานั่งเลยครับเหยียบขันตรงเขานั่ง
นี่ก็ได้
เลย
ขอบคุณครับ
โอ้ย
งามแม่ครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกด้านนึงครับ
ท่านคุณบอก
ครับผมเดี๋ยวผมจะย่างไปหาที่หนาว
เกาะดอนโพมันเดือน
ก็
โอ้ยไม่ค่อยสอน
สวัสดีครับเรามาถึงเกาะภูลือแล้วนะครับเด้อมาไหว้ศาลหลวงปู่ลือกับน้องมิวณัฐพรครับ ตามมาครับตามมา
ได้ปะ มันอย่างนั้นนี่เนาะ คือค่ะเที่ยวน้ำกันค่ะ อันนี้รู้สึกถึงสตาร์ตามจริง มันจะมีหลายแบบให้เลือกนะคะ แต่ว่าน้องมิวรู้สึกว่าถือ ชะตาแห้ง คือจังไหนกับบุรุ
เก็บค่า บริการ
ผู้ใหญ่30
อ่านภาษาอังกฤษบทอยู่
แค่ปากอะไร อ๋อแต่ว่าเพื่อนจะไปหาพ่ออยู่ข้างหลัง
มาลงทะเบียนหน่อย ใครได้คนหนึ่ง
ลงแค่คนเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้มาถึง เกาะนะครับ เกาะดอนโพ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า โขงหลงบึงกาฬ สำนักบริการพื้นที่อนุรักษ์ที่10อุดรธานี นะครับ มาถึงแล้วนะเกาะดอนโพครับผม
พ่อถึง60หรือยัง
หืม ยังครับ หน้าตาผมไปปานนั้นบ่
ไม่ต้องถามดู
60บ่ได้เสียบ่
อายุน่ะไม่ได้เสียค่าบริการค่ะ
อ๋อ62ครับ
59